สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่หน้าจอนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดอีกเช่นเดิมนะคะ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของเกี่ยวกับ PowerPoint ต่อนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยสอนเกี่ยวกับการเปิดและปิดโปรแกรมไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งานแถบเครื่องมือและแถบเมนูนะคะของโปรแกรม PowerPoint นั่นเองนะคะ ซึ่งแถบเมนูและแถบเครื่องมือจะอยู่ตรงไหน ตำแหน่งที่อยู่ก็คืออยู่ข้างบนแถบตรงนี้นะคะ จะมีแถบเล็กๆอยู่เห็นไหมคะ แถบเล็กๆของแถบเมนูเครื่องมือก็คือไฟล์ หน้าแรก แทรก ออกแบบ การเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหว การนำเสนอสไลด์ รีวิวมุมมองนะคะ แต่ละอย่างก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะ มาดูอันแรกก่อนเนาะ หน้าแรกมันก็จะมีวิธีตัดก็ได้ วางคัดลอกรูปแบบต่างๆ หรือเปลี่ยนตัวหนังสือ ทำตัวหนา อันนี้ยังไม่ขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้คลิกกรอบรูปนะคะ กรอบ เอ่อ กรอบข้อความ คลิกกรอบข้อความปุ๊บ มันก็จะสามารถเลือกตัวอักษรก็ได้นะคะ เปลี่ยนขนาดก็ได้ ตัวหนา เงา ขีดเส้นใต้ตัวเอียงก็ได้ หรือเปลี่ยนสีตัวอักษรก็ได้นะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าเทอมที่แล้วคุณครูได้ให้นักเรียนฝึกทำไปแล้วนะคะ ในการใช้งานเบื้องต้นนะคะอ่ะแท็บอันที่สองคือแท็บเกี่ยวกับแท็บแทรกนะคะ แท็บแทรกเอาไว้ทำอะไร แท็บแท็บแทรกก็คือแทรกรูปภาพรูปร่างต่างๆ คลิปวิดีโอ ข้อความนะคะ ต่อไปเป็นแท็บอะไร แท็บออกแบบ แท็บออกแบบก็คือสามารถเปลี่ยนธีมของสไลด์ของเราได้ อย่างถ้าคุณครูกดสีฟ้าปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ และสามารถกดเลือกตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมได้ด้วย เยอะแยะมากมายนะคะ อยากให้นักเรียนลองเข้าไปเล่นในโปรแกรมดูนะคะ นี่จะได้ฝึกทำได้ด้วยเนาะ ต่อไปเป็นแท็บเกี่ยวกับการเปลี่ยนนะคะตัวนี้เป็นแท็บการเปลี่ยนตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนเป็นการตั้งค่าวิธีการเปลี่ยนสไลด์ไปยังสไลด์หนึ่งนะคะ เช่นตอนนี้สไลด์ที่หนึ่งเนี่ย ตรงนี้เป็นสไลด์ที่หนึ่งเนาะ เรากดการเปลี่ยนคือมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ เราสามารถกดผลักก็ได้อ่ะกดผลักนะคะ ทีนี้ลองอีกวิธีอ่าลองอีกสไลด์หนึ่งเนาะ วิธีการเพิ่มสไลด์เคยทำไปแล้วนะคะ คือการคลิกขวากดสไลด์ใหม่เนาะ สไลด์ที่สองก็ยังไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ให้นักเรียนกดลองเลือกได้ได้เยอะแยะมากมายกดตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกเห็นไหม มีวิธีการเปลี่ยนมากมายเลย นักเรียนลองกดดูซิอ่ะเป็นเครื่องบินแล้วกันนะคะอ่ะทีนี้มันยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ ให้นักเรียนกดเพื่อเล่นสไลด์ดูซิ ปึ้ง เป็นไหม ปึ้ง อ๋อ อันนี้จอใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะคะ เอาใหม่ กดเล่น ปึ้ง ขึ้นมา คลิกต่อไป นี่ เรียบร้อยนะคะ นี่คือแท็บของการเปลี่ยนนะคะ ต่อไปเป็นแท็บเกี่ยวกับภาพเคลื่อนไหวนะคะ ภาพเคลื่อนไหวตัวนี้ไว้ทำอะไรนะคะ ภาพเคลื่อนไหวตัวนี้นะคะ มันยังเป็นสีเทาๆอยู่ หมายความว่าคือมันยังไม่สามารถกดไลค์ได้เนาะ นักเรียนก็สามารถที่จะ แทรกรูปร่างก่อน แทรกรูปร่างหรือแทรกรูปภาพขึ้นมานะ ถึงจะทำได้นะคะ คุณครูเอาเป็นวงกลมแล้วกันนะคะ ทำเป็นวงกลมนะคะ กดภาพกดภาพเคลื่อนไหวนะคะ ลองเอาเป็น รอยเข้าดูแล้วกันนะคะ อ่ะ เราสามารถ คลิก ตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะ เช่นบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวเราเอาเป็น ถ้ากดสไลด์ปุ๊บมันสามารถวิ่งเข้ามาได้เลยก็คือคลิกขวานะคะ เริ่มกลับก่อนหน้าได้เลยนะคะ จากหนึ่งเมื่อกี้กลายเป็นศูนย์แล้ว ไหนลองดูนะคะ กดปุ๊บขึ้นมาเลย นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เอาคร่าวๆก่อนนะคะ ต่อไปเป็นการนำเสนอสไลด์ แท็บการนำเสนอสไลด์เนี่ยก็สามารถที่จะ เล่นสไลด์ได้ตามกำหนดเวลาของเรา เราอยากคลิกไปตอนไหนอะไรยังไงก็ได้นะคะ แท็บตัวนี้นะคะกำหนดเวลาได้ตามต้องการนะคะ ต่อไปแท็บรีวิว แท็บรีวิวก็เป็นแท็บที่ช่วยเพิ่มความคิดเห็นต่างๆนะคะ ที่จะใส่ลงไปในสไลด์ได้หรือว่าตรวจสอบอ คำที่ถูกต้องก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นแท็บมุมมอง แท็บมุมมองนี้จะช่วยให้เราเนี่ย นำเสนอสไลด์คือในในหน้าตาต่างๆ อย่างเช่น สมมติกดย่อขยายเพิ่มเติมอยากขยายอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าง่ายๆก็คือตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ย หรือว่าจะเปลี่ยนมุมมองหน้าจอของเราก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไปแท็บสุดท้ายคือแท็บ Add in นะ ตรงนี้แท็บ Add in เนี่ยจะได้ไม่ได้อยู่ในในสไลด์ที่คุณครูให้ไปนะคะ ตัวนี้จะอยู่ใน ในวิดีโอเท่านั้น คุณครูจะขออธิบายในในวิดีโอ Add in เนี่ยมันจะ เป็นเหมือนตัวที่บันทึกเหมือนกันกับการนำเสนอสไลด์เช่นเดียวกันนะคะอ่ะจบแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ หวังว่าจะได้เจอเด็กๆเร็วๆนี้เนาะ อยากให้สถานการณ์คลี่คลายได้อย่างรวดเร็วนะคะ คิดถึงเด็กๆแล้วนะคะ โอเค ไว้เจอกันค่ะคราวหน้าค่ะ